สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดบ้านหนองยางนะครับตำบลดูอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพาพี่น้องมาเบิงนะครับหนังกลางแปลงนะครับ นิว พี ซี อิสระภาพยนตร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้เป็นคืนที่สองครับพี่น้องครับ นี่เป็นจอภาพยนตร์นะครับจอหนังนะครับหนังกลางแปลง บรรยากาศภายในงานล่ะครับรอบวัดนะครับ นี่เป็นรถเครื่องฉายนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับภายในงานนะครับ บรรยากาศตะเวนกำลังจะรับขอบฟ้าแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องเมืองภายในงานแล้วครับ นะครับ มันกำลังจูน ระบบนะครับนี่ เป็นตัวอย่างบางตอนจากบริษัท M Picture นะครับ บังไฟฟิล์ม
หนังกับมาทั้งพี่นะครับทั้งล้านหญ้านะครับ มื่อนี้ก็มีหนังให้ฉายให้เมือง อีกนะครับ ช่วงนี้เขาก็พักผ่อนนะครับพักผ่อนสักข้าวนะครับดื่มน้ำใจปรับจูนเครื่องเสียงด้านหน้าเวทีนะครับ